สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็วันนี้เปิดคลิปในรถนะฮะขออนุญาตนะครับมาเปิดในรถนะครับ ก็วันนี้นะครับรถที่ผมจะมารีวิวนั้นก็เป็นรถกระบะนะครับ เหมือนกับที่ทุกคนได้เห็นพรีวิวไปแล้วนะ ฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยที่ผมจะรีวิวเนี่ย สำหรับผมนะ ผมยกให้เป็นนางฟ้าเลยนะครับ หรืออาจจะมีสวยกว่านี้ก็ได้นะ แต่สำหรับผมเนี่ยอาจจะยกให้เป็นนางฟ้า ของ Strada เลยนะครับถ้าเทียบปีต่อปีนะสำหรับผมนะเครื่องเกียร์ช่วงล่างเราดูทุกอย่างเลยนะครับ การขับขี่ นะครับความคลีนของภายในภายนอกนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยราคานะครับ แหม่ คุณผู้ชมบอกราคาไม่อยากฟังอ่ะกูอยากดูคลิปมึง <laughs> เอาราคาไปก่อนคุณผู้ชมครับ 89,000 บาท นะฮะขาย 89,000 บาทนะคันนี้นะครับรับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับใครหากระบะ clean ไม่เคยบรรทุกหนักคัสซีสวยเครื่องเกียร์ดีเฟืองท้ายเกียร์ดีนะครับภายในดีนะครับแล้วก็รถไม่เคยชนหนักเลย เดิมเลยท้าให้มาแงะมาแคะมาแกะมากาวมาพลิกเลยนะครับ ก็ มาดูได้เลยครับคุณผู้ชมเอาละครับก็ ก่อนไปรับชมคลิป เต็มๆนะครับ ฝากคุณผู้ชมนะครับ กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ด้านล่างนี้ให้ผมหน่อยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปนะครับของวิชอรถบ้านนะครับ และผมจะเอาคลิป รถสวยๆมาขายมาฝากคุณผู้ชมได้รับชมกันต่อนะฮะเอาละครับรับชมกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามารับชมกันเลยนะครับกับเจ้า Strada คันนี้นะฮะก็คันนี้เนี่ยเป็นสีเขียวจากโรงงานเลยนะครับ ก็มีติดตั้งเทอร์โบนะครับ แล้วก็ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ อยู่ด้านหน้ารถเลยนะครับ หล่อๆเลยนะฮะยาง ปี 23 นะครับล้อแม็กสวยงามนะ ก็แต่งทรงแบบเรียบร้อยนะฮะถือว่าเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบายนะครับยางไม่บางใหญ่ๆ อย่างนี้ไม่ต้องกลัวดุ้งครับ นะฮะเขียวโรงงานสวยมากนะครับ แล้วก็รถเนี่ยไม่เคยชนหนักเลยนะท้าเลย ท้าเลยครับ พาช่างมาดูครับ เครื่องดีมากคัสซีสวยมาก นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยสวยมากด้วยนะ เดี๋ยวจะแพนให้ดูสีรอบคันก่อนนะฮะประตูปิดไม่สนิทนะครับ เปลี่ยนยางขอบประตูไปใหม่ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวมาดูสีกันนิดนึงครับ ตัวสีเนี่ยยังเห็นถึงเกล็ดความเงาเลยนะครับนะฮะ รอบคันเลยนะครับ ตำหนิเนี่ยจะมีแค่ริ้วรอยนะฮะอย่างเช่นมุมกันชนแบบนี้นะครับ ตรงนี้นิดนึงครับเล็กๆน้อยๆไม่เยอะเลยทีเดียวครับ นี่ตรงกันชนหน้าก็จะมีเหี่ยวแบบนี้นะครับผมนะฮะ สำหรับผมนะผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย มันมองโดยรวมเนี่ยผมเรียกว่านางฟ้าเลยนะนี่มาดูยางนะครับ ยางก็เป็นปี23นี่ดูด้านข้างนะครับ รถพวกนี้ผมไม่ได้ล้างไม่ทำความสะอาดเลยนะก็คือล้างแค่สีนะครับไม่ได้ไปทำอะไรกับเครื่องมันเลย นะครับนี่ดูหัวคัสซี นะครับ เอา นี่โอ้โห power นะคุณผู้ชมนะ ฮะ ตัวรถเนี่ยสีสันสวยงามนะครับมีตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ว่าตัวรถนี่ ผมบอกเลยครับว่าสวยมากนะฮะสตราด้าสภาพนี้เนี่ยราคานี้หายากมานะแต่คุณผู้ชมอาจจะบอกเฮ้ย 6-7 หมื่นมีว่ะเยอะแยะ <laughs> ไปซื้อ 6-7 หมื่นนะครับ คันนี้ 89,000 นะจะมีตรงนี้นิดนึง นะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตรงนี้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวห้องเครื่องเนี่ยไปดูช่วงหลังๆนะครับนี่ โอ้โห เดิมสุดๆคุณผู้ชม นะครับนี่บานพับ ไม่มีสนิมนะฮะปกติแล้วตรงนี้มันชอบมีสนิมนะเพราะว่าน้ำมัน ขังนะ สุดยอดคุณผู้ชมดูแม็กไลเนอร์พร้อมใช้งานเลยนะครับลอนกระบะ โอ้โห คมเข้มสวยงามนะคุณผู้ชม นี่นะฮะ นี่ปลายท่อ ดายสี นะครับทะเบียนกรุงเทพคันนี้ไม่เคยชนหนักนะแล้วก็ไม่บรรทุกหนักด้วยนะครับเจ้าของเนี่ยรู้จักกันนะครับเป็นรุ่นพี่นะฮะ นี่ดูตัวถัง โอ้โหโอ้โห ครับ มีริ้วรอยมีครับรถกระบะนะฮะเป็นเรื่องปกตินะนี่ดูคัสซี นะครับโช้คใหม่ด้วย คัสซีสวยเลยนะฮะ นี่ยางเยิงนี่ดูใต้ท้องฝั่งนี้ โอ้โห ครับใครหากระบะนะรับได้ถึงทุกรุ่นด้วยนะครับ 89,000 บาทนะครับภาษีไม่ขาดด้วยนะครับ24 มิยอ นะฮะโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ในห้องเครื่องกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันต่อที่ห้องเครื่องครับของเจ้าคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไล่แต่ทางนี้แล้วกันนะ นี่นะครับ ดำๆข้างๆนี่คุณผู้ชมเห็นไหมมันคืออะไร มันคือตัวที่บอกว่ามันเดิมเลยฮะ นะครับนี่ดูอาร์ค เม็ดอาร์คคาน อาร์คจุดเล็กๆนะฮะ รถใหม่ๆนะครับใครมีเงินก็ซื้อได้นะครับแต่รถเก่าๆรายละเอียดดีๆเนี่ยนะฮะ มันราคาจะยิ่งแพงขึ้นทุกวันนะครับนี่ฝากระโปรงเดิมสนิทเลย นะครับอาจจะมีสาดสีไปบ้างนะครับตอนที่เก็บสีมาก่อนหน้านี้นะจากเจ้าของเก่านะครับ แต่ดูเส้นสายครับ เห็นไหมฮะโอ้โห โคตรเดิมสติ๊กเกอร์รายละเอียดดีมากอยู่ครบ นะครับ ตัวป้ายไอ้พวกนี้ไอ้นี้มันคือ ป้ายเป็นนี่น้ำยากันสนิมนะเพราะว่า ร่องน้ำไงนะฮะร่องน้ำ นะครับนี่ดูโอ้โห ซับในซุ้มล้อ โอ้โหดูโอ้โห ดูตุ่มๆนี่จุดๆนะครับเทอร์โบนี่แห้งๆเลยนะฮะบูท5 ปอนด์นะครับลูกมันไม่ใหญ่มาก นะครับเสียงเพราะนะครับกำลังดีนะครับไม่ถึงขนาด แบบโวยวายโคมคามแบบวัยรุ่นจ๋าอะไรขนาดนั้นนะฮะผู้ใหญ่ขับนี่เหมาะเลยนะครับซื้อให้พ่อใช้ที่บ้านนอกนะนี่เครื่องแห้งนะครับ ไม่มีการไปล้างไปยำชิดเปลี่ยนยางฝาข้อวาล์วมาแล้วครับคุณผู้ชม นะครับแต่งปั๊มนิดหน่อยนะฮะนะครับให้มัน balance กับเทอร์โบนะครับอ้าวน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับอยากรู้ใช่ไหมครับแต่น้ำผมไม่เปิดแล้วตอนนี้มันร้อนแล้วเดี๋ยวติดเครื่องฟังเสียงแล้วก็ชักก้านวัดน้ำมันเครื่องให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ เอาละครับผมเดี๋ยวมาชักก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับแล้วติดเครื่องกันดูนะฮะ ติดง่าย นะครับเดินนิ่ง ไม่มีหอบ ปั๊มสายนะครับมันคนนะ นี่เดี๋ยวชักก้านวัดน้ำมันเครื่องให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน โอ้โห สุดยอด น้ำมันเครื่องใสเหนียว นะฮะโอ้ยมองไม่เห็น มันเล็กจัดไม่โฟกัส นะครับ ไม่ไอไม่พ่นเดี๋ยวจะเร่งให้ดูนิดนึง นะครับ นี่กระบะเนี่ยเวลาขายมันต้องแบบนี้นะฮะ ไม่ไอไม่ดันเลยนะครับ แน่นๆเลยนะครับโอเคนะครับ 89,000 บาทนะครับ ชอบก็รับแลกเทิร์นทุกรุ่นนะครับวิ่งมาได้เลยครับอ้อมใหญ่ปาร์คหรือว่าบิ๊กซีอ้อมใหญ่ นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต่อที่ภายในกันนะครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่ภายในนะฮะโอ้โหนี่เปิดประตูมาเนี่ย น่ามองนะครับแผงประตูเนี่ยสวยมากนะครับนี่เดิมเลยเดิมสนิทเลยนะครับกระจกมือหมุน นะฮะมาดูที่เบาะนะครับเบาะเนี่ยตรงนี้น้อยมากคุณผู้ชม คือนี่หนังเดิมนะมีปะตรงนี้นะครับมีตรงนี้อ้านิดเดียวนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ความเก่านะครับนี่มนต์ขลังของรถยุค 90 นะครับดูด้านหลังนะครับเบาะ โอ้โหดูที่เก็บของรายละเอียดดีไหมฮะคุณผู้ชม ที่เท้าแขนนะครับ โอ้โห ไปตามหาที่ไหนเนี่ยดูผ้าหลังคาคุณผู้ชมดูก่อน รายละเอียดเป็นไงฮะ โอ้โห สุดยอดนะครับนี่ดูใต้ท้อง ที่วางขานะครับตรงนี้ก็จะมีเก๊ะนะครับเก๊ะเนี่ย2จังหวะด้วยนะนี่ง้างแบบนี้มันก็จะล็อกนะครับโอ้โห เจ๋งนี่ตรงนี้อีกนะครับที่วางแก้ว ที่วางแก้วใส่ได้จริงนะครับวิทยุบลูทูธนะครับใช้งานได้เก๊ะใส่เหรียญ นะฮะโอ้โหนี่พรบนะครับดูรายละเอียดดูเส้นสายตรงนี้ดูตรงคอนโซลสิคุณผู้ชม ช่องแอร์นี้ไม่ล้มนะ ปรับได้หมดเลยนะครับ ทุกทิศทางนะคุณผู้ชม นะครับ ช่องซ้ายและขวานะครับ บูท วัดบูทนะฮะนี่ odometer นะ ฮะรายละเอียดเป็นไงครับดีไหมครับคุณผู้ชมนี่พวงมาลัย นะครับ บูทคันเกียร์แน่นนะครับ ตัวเบาะต่างๆนี่สวยงามแน่นๆเลย นะครับตึบๆนี่ โอ้โห นะครับ89,000ไม่แพงนะครับ ซื้อเวลานะครับ เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปซื้อในยุคนั้นได้นะครับ ที่เรายังเป็น เด็กหรือเราวัยรุ่นนะครับเราชอบรุ่นนี้หรือว่าในยุคนั้นเนี่ยเรางบไม่พอนะ แต่วันนี้ถ้าคุณมีเงินพอนะครับ คุณสามารถซื้อเวลา ให้ตัวคุณเองได้นะครับ ก็คือซื้อคันนี้ไปขี่นะครับ เพื่อรำลึกนะครับ ความหลังก็ได้นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันครับกับเจ้า strada คันนี้ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับมาสรุปกันนะครับคันนี้นะครับ strada ปี 96 นะเทอร์โบ 4D56 นะครับเครื่อง 2005 นะ ก็ ราคาขายนะครับ 89,000 บาทนะฮะดูรถได้ที่อ้อมใหญ่ปาร์คนะครับหรือว่าบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับรับได้ตลอดนะครับส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ รับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะฮะ 89,000 บาทนะครับโทร 085-441-8189 นะครับนะฮะก็ถ้าใครชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็ ดูคลิปไปเรื่อยๆก่อนก็ได้นะครับถ้างบยังไม่พอเนี่ยเดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆนะครับมีทั้งเก๋งทั้งกระบะเลย นะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยทดลองขับได้จนกว่าจะพอใจนะครับเติมน้ำมันให้นะครับทดลองขับได้เลยนะครับจนกว่าจะพอใจนะแต่ว่าอย่ามากระทืบเล่นนะครับอย่ามาแชร์ <laughs> นะฮะแต่ว่าต้องสนใจจริงนะแล้วก็มาลองขับนะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจแหละนะครับเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะครับรถลำดับที่5นะรวมไฟแนนซ์แล้วนะครับปี96รายละเอียดดีๆแบบนี้นะครับ รถคันนี้เป็นของคุณนะครับเอาละครับผมก็สำหรับนี้ครับBigChornรถบ้านต้องลาไปเลยนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะ ครับผมลาไปเลยครับสวัสดีครับ